ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศุภชัย ไชยศรีนะครับ นิสิตสาขาการออกแบบสื่อนวัตกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อศิลปนิพนธ์ของตัวผมเองนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าการออกแบบภาพประกอบไทยประยุกต์ จาก นิทานพื้นบ้านอีสานลงบนสเก็ตบอร์ดครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Thai Illustration Design from Isan Folktale Apply on Skateboard ครับ มาพูดถึงที่มาก่อนนะครับ คือที่มาเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ผมคิดว่าโลกของเราเนี่ยพัฒนาไปในทุกๆวัน มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ผมจึงลองมองย้อนกลับมาครับว่ามันคงจะดีนะ ถ้าเรานำสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาให้เจ๋งขึ้นได้ ซึ่ง สิ่งนั้นก็คือศิลปะไทยครับ ผมเลือกเอาตัวละครจากนิทานพื้นบ้านหรือตำนานต่างๆของภาคอีสานนะครับ มาต่อยอดประยุกต์ใช้เข้ากับ street art กราฟฟิตี้เพื่อทำลวดลายลงบนสเก็ตบอร์ดครับ ซึ่งอย่างกราฟฟิตี้ street art แล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับ มันมีความเป็นสากลอยู่แล้ว จะทำให้เข้าถึงวัยรุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญนะครับ จะมีการใช้เทคโนโลยี AR เข้ามาแจมด้วย พอเราสแกนลวดลายบนสเก็ตบอร์ดผ่านมือถือของเราเองแล้วเนี่ย ก็จะแสดงสื่อที่เป็น 2D pop up ขึ้นมา จะทำให้คนเนี่ยเกิดความสนใจในตัวละครนั้นๆ และอาจเกิดความอยากในการศึกษาเรื่องราวของมันต่อไป จึงทำให้ นิทานพื้นบ้านของอีสานเนี่ยครับถูกอนุรักษ์ต่อไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือรูปแบบของผมเองครับ ส่วนนี้ก็คือตัวอย่างผลงานที่ผ่านมาของผมนะครับ มันจะแสดงถึงสไตล์แล้วก็แนวทาง และผลงานที่จะออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ สรุปทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ มันก็จะสามารถตอบจุดมุ่งหมายที่ผมตั้งไว้ทั้ง 3 ข้อได้เป็นอย่างดีเลยครับ ซึ่งข้อแรกก็คือผมเนี่ยต้องการที่จะศึกษาศิลปะไทยครับ 2 คือผมต้องการที่จะศึกษาตำนานนิทานพื้นบ้านของอีสานครับ และข้อสุดท้ายคือผมเนี่ยอยากสร้างความเป็นสากลให้กับศิลปะไทยครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการนำเสนอหัวข้อศิลปนิพนธ์ของผมในครั้งนี้จะถูกใจคณะอาจารย์และคณะกรรมการนะครับ ขอบคุณที่พิจารณาและรับฟังครับ ขอบคุณนะครับ